อยู่นี่ค่ะข้าวสารอยู่นี่นายก ที่ต้องอยู่ข้างหลังไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหม อยู่ข้างหน้าไหมอันนู้นนะ
เลยแต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ตายนะ ให้อยู่อายุยืนนาน
นายกคะนายกคะ
รับรับรับเดี๋ยวหนู
ครับครับนาย
โอเคพี่ จะแย่
ข้าวหงทองข้าวเกรดเอ นี่ไปซื้อมาจากห้างแล้วเนี่ย เอาจากโยมจาก ผม เอานี่ยาอันนี้เป็นยายาสามัญประจำบ้านนะ เวลาแบบ มดกัดกัดต่อยก็มียาทาด้วยในนี้นะ ของใครอันนี้ใครมามอบ อ้าวอันนี้ถุงยังชีพอ่ะ หนึ่งทำหนึ่งทานนะมอบให้
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวนะครับอาจารย์พูดใหม่คำว่าหนึ่งทำหนึ่งทานนะครับ
พร้อมเดี๋ยวรอนายกทำหนึ่งทานนะเป็นนโยบายของคณะสงฆ์ จังหวัดปทุมธานีมีพระธรรมรัตนาภรณ์ปรารภ ว่าให้พระสังฆาธิการเนี่ย นำสังฆทานในมอบหนึ่งทำหนึ่งทานแก่ประชาชนชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยนอนติดเตียง ก็นำสิ่งนี้มอบให้แล้วก็มอบสิ่งที่เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆนะโยมได้นำไป
วางลูกนี้เหมือนจะใส่หนักๆนะแต่ว่าลูก
พี่ผู้ช่วยคะ
หนึ่งลังใหญ่นะคะคุณตา นายกป้อมให้ค่ะกินได้เป็นปีเลยเนี่ย
มอบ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  ข้าวสารอีกข้าวสาร
วางวางไว้ตรงกลาง
วางไว้นะ
ฟังหัว
วางวาง เริ่มมือมาจับข้าวสาร
มือมือเขาสั่นมันมันไม่ไหวต้องอ่าใช่ต้องไปใกล้ๆเพราะมือเขาเขาสั่นไม่มีแรง
แต่ไว้แต่ไว้ วาสัพเพทุกขามุปเมตุเตสักขันตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหู พระธรรมนังธรรมเตเจนะโสตินานัสสะอุปัตวาสัพเพพยาวูปสเมตุเตสักขตวาสังฆรัตนัง โอสถัง
ทางอำเภอได้มาจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับคุณตานะคะ ซึ่งป่วยติดเตียงไม่สามารถเดินทางไปทำบัตรที่อำเภอได้ค่ะ ทางอำเภอก็ออกมาบริการถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ได้เชิญชวนให้คุณตาทำอ่าเอก บัตรดิจิตอลแบบไทยไอดีอะค่ะของกรมการปกครองนะคะ ซึ่งสามารถใช้ในการ ดำเนินการ กิจการภาครัฐได้หลายอย่างนะคะ
ขอบคุณท่าน เจ้าคณะอำเภอแล้วก็ ขอบคุณท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนต่างๆของทางอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน ครับวันนี้ก็รู้สึก ปลาบปลื้มยินดีนะครับที่เราได้ลงมาพื้นที่ได้มาดูแลมาได้สัมผัสกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลลาดหลุมแก้วแล้วเดี๋ยวท่านนายอำเภอก็จะต้องไปอีกหลายๆที่วันนี้เราก็ ยินดีครับยินดีที่เราจะ ร่วมกันที่จะช่วยดูแลสารทุกข์สุขดิบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอลาดหลุมแก้วของเราทั้งอำเภอครับ